สูตรไส้เดือนโคโยตี้ของพรานไก่ครับได้ผลจริง
เดี๋ยวเรียก หุ่นอ้ออ้อ
หมุนอ้อ
ขั้นแรกคือเราต้องเลือกไส้เดือน อ้อๆนะครับ ก็คือตัวไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากแล้วก็ที่ยังแข็งแรงนะครับ
นี่ครับนี่นี่
เอาขาวๆ
ขาวขาวอ้ว
อวบ
นี่ครับ ก็เสียบกลางตัวกับผม ให้มันดิ้นได้ทั้งสองทางนะครับ
เองอย่าปล่อยพด
ไม่ใช่เหยื่อมันเลิกเต้นนี่ผ่าน โคโยตี้ของเราเลิกเต้นแล้ววะ
สวิงสวิงวะ
นู่นน่ะที่ตัว เอาเต้นโยงโยงแล้วเอาจากในกล้องผมไม่เห็นเลย ยังพันยังเฮ้ยติดจริงด้วยเอ้ยแน่นอนจริงว่ะของเขานี่ของเขาแน่จริง เฮ้ยตัวใหญ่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  เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย ตัวใหญ่เฮ้ย
อะไรวะเนี่
โอ้ยอะไรเนี่ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ย
ป้า
ไว้นะครับ
แน่นอนจริง โอ้มันไก่ก็แน่นอนจริงเว้ย สวัสดีครับทุกคน ผมจะพามาดูเขาตก เบ็ดกันครับผมครับวันนี้พี่น้องเราเปิดบ่อครับ แต่เปิดบ่อในวันที่พายุเข้า แต่คนก็มาหลายอยู่ครับผมแต่จักได้ไม่ได้ทีมงานผมก็มาครับทีมเซียนแอดกับทีมพานนุกนะครับ มาดูกันนี่ซื้อเขามาฝาก <laughs> ผมมาสายเลยครับเพราะว่าฝนตกหมดวันหมดคืนนะ แต่ก็อยากมาดูครับผมนี่ครับทุกคน ทางเขาเลอะมาก ผมขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ถึงครับจอดไว้นู่น ยกฝนยังไม่ขาดเม็ดเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้ายันสายนะครับ ทีมงานผมนั่งอยู่ในโน่นบัดนี้ โอ้นุ่นเซียนแอดอยู่ทางซ้าย เห็นละเห็นเสือจำเสือได้ ผ่านนกโอ้นุ่นผ่านนกยิ้มโอ้เห็นแต่ฟันครับผม สายแหละอยู่คนละฝั่งบ่อเลยเดี๋ยวผมเอาเข่าไปให้ผ่านนกก่อน โอ้นี่เจ้าของบ่อเป็นไงบ้างครับ <laughs> ปลาขึ้นยัง
เป็นหลายหลายอยู่ครับ
เนี่ยโอเคครับ คุณน้ำเต้า เอ๊บรรยากาศ
บรรยากาศเปียก
ทางกลางสายฝน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานเดี๋ยวผมคนมาหลาย
แต่มันฝาหน่อย
เอ้าทำไมอยู่คนละฝากคนละฝั่งอะจับฉลากเอานี่
สวัสดีครับ ครับเจ้าฉลาครับ
โอ้เสียนต้นนี่ผม
ครับสวัสดีครับ
แฟนประมาณนี่วะนี่
ใครนะ
แฟนประมาณนี่
ไม่มาครับฝนตกมาเลยไม่ให้มาครับ
โอ้นึกว่าจะตามมาใจเอาไป <laughs> นั่นดีเซียนแอดอยู่นู่นเดี๋ยวค่อยไปทักทาย โอ้ยมาหาพันนุกกันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พันนุกจากช่องพันนุกคนกราชสายล่าครับผมเอาเครื่องดื่มมาให้ดา <laughs> เป็นไงขึ้นยังไง
โอ้สองสามตัวสิ
ไปยัง
ปลานิลก็ปลาในหน่อย โอ้กำลังจะลองซุปถุนลอยดูนี่ไง
อู้แล้วเราอยู่เลยนั่น
โอ้โชว์กล้องเลยเนี่ย
มาแล้วครับ มากล่องหมานครับผม
แต่ว่านั่นกล้องมันมา
เห็นไหมล่ะครับโชว์กล่อง เนาะบางวันก็หมานบางวันก็ไม่หมานกล่องผมก็ได้ <laughs> สงสัยยิ้มหมานได้วันนี้ <laughs> วันนินไซส์นี้
ทำเขาได้ไหมวะ
ไซส์นี้ไซส์นี้
ว่ากินเขาสองดิ ร้อยหนึ่งพอดี แป๊บ
โอ้ยอยู่เดือนนี่
ครับ
เอาละเดี๋ยวไปดูเซียนแอดกันทีนี้นะครับ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อยู่ฝั่ง
<laughs> นู่นนู่นนู่น
ผมไม่ได้ถ่ายดอกฝนตกนี่ไง
โอ้ฟันนุกไม่ค่อยออกคลิปเลยครับ ชอบออกล่าแต่ไม่ชอบท้าย
ห่วง ห่วงลามากกว่าห่วงท้ายเลยตอนนี้
<laughs> มาแล้วมาแล้วเดินมาถึงเซียนแอดแล้วครับเป็นไงครับเซียน
มีใครมาครับนี่ครับพี่ผลครับผมชีวิตง่ายๆสไตล์ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไงเซียนอาร์มหมานไหม
ทุ่งครับ สวัสดีครับผม พอได้กินครับ
ระดับเซียน
หากำลังเข่าครับ
ได้จนได้แหละ กันใส่นั่งมืดวันเนาะ
ผมสู้ครับวันนี้สู้
<laughs>
เอ้ยว้าวครับ
มาถึงก็ได้วัดเลยอะ
ว้าวว้าวว้าว
ไหนน่ะกระชังใหญ่
นะครับ
โอ้มีดิ้นมีดิ้นโอ้ย ไส้เดือนต้นอะไรนี่
<laughs>
<laughs> โอ้นี่ใช่กุ้งโอ้ทุกคนสูตรลับเซียนแอด
ใช้กุ้งครับผม
ไม่ใช่กุ้งฝอยครับ
ใช่พอกุ้งแล้วก็ ตกลอยครับ
ไส้เดือนไม่ต้องเลยวันนี้
มีครับที่เดือนมีแต่ยังไม่ได้ลงครับ
มีคือกันโอ้ทุกอย่าง อ้าวกระชังเซียนอาร์มเราคือรีบๆแท้
เนี่ยครับมีธุระครับ
ครับพอครับ
<laughs> จะได้นั่งไกลกันเนาะ
จะยับมานั่งอยู่
นู่นเซียนต้นอยู่นู่นเซียน
ต้นจับที่มา
นกอยู่นู่นครับ
ใส่ดี ครับผม <laughs> เก็บครับ
ลืมแนะนำช่องครับผมนี่ช่อง วันหยุดหาอยู่หากินนะครับผมครับของเซียนแอดครับผมฝากติดตามเลยครับผมทีมงานผมครับ
หาอยู่หากิน
นี่ดูจากเสือก็รู้เลยทุกคน นี่ นี่
ฝากเลยครับ
<laughs> ใส่มาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ถอด
ชีวิต
<laughs>
<laughs> อีกตัวหนึ่งหลังนี้เลย
โอ้มาสองตัวซ้อนของเซียนอาร์มด้วย
นี่ครับผม
โอ้ไม่ใช่โอ้ใช่
โอ้สุด
จนมองไม่เห็น
บกน้ำวาบ
นี่ของเซียนแอปนี่ตัวใหญ่
โอ้พอมีตัวพอมีไซส์อยู่ นี่ครับผม นี่เห็นบ่ล่ะนี่ครับ นี่ครับผม
ครับโชว์ตรงนี้ด้วยโอ้สองกล้อง
พอมีไซส์ครับ <laughs>
โอ้พานนกของเราได้ปลาทับทิมครับ ใสสวยด้วย เอ้า
โอ
แมว้
ยไม่อยู่ครับ มาแล้วครับ
ตกเลาะฝั่งได้ผลเฉย
นี่ครับผม ใกล้ๆฝั่ง
มีไซส์ด้วย
โอ้ยเหี่ยวแตก
<laughs> จริงเหรอ เออแบบปลาเยี่ยวแตก ถึงเคยเห็น
เยี่ยมครับ
ปลาเยี่ยวแตก
<laughs> พอแล้วอยู่แล้ว นั่นไงบอกแล้ว นี
นี่
มีไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นี่ครับผม
สวยๆ
พอได้ทอด เมื่อตัวด้วยครับ <laughs>
โอ้มีไซส์มีไซส์
มีใส่นะครับมีใส่ เอาพอบอกว่าอะไรอีก
โทรศัพท์ตกอีก
น้อย
เซียนแอดกำลังเซตกล้องอยู่ครับ
มาแล้วครับ
ตกปิงฝั่งมีไส้เฉยครับ เรียบร้อย
นี่ครับผม ไซส์นี้ครับผมสวยๆครับ โอ้ จะปล่อยแล้วครับ เอ้าหลุดมือ
เฮ้ยทุกคนปลาทูปลาทู
โอ้ยตัวใหญ่ที่คางครับ
โอ้มี ติดสองครับ
ตัวใหญ่ที่แก้มครับเอ้า มา
ปลาทูปลาทู
มาแล้วครับ นี่ครับผมถูปลาครับ
เจาะ
ไซส์สวยๆครับ มาครับ นี่ครับ เต็มปากครับกินไส้เดือน กินไส้เดือนครับ
โอ้ได้สองตัวได้ไหมเนี่ย
ปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยหนึ่งแต้ม นี่ครับ
สวยๆ ทุกคนดูของเซียนต้นครับ ยกแรกครึ่งวันนะครับนี่ ใหญ่มองมาไกลๆกันครับผม
ครับหาหมูคุยครับ
สว่างเหงาครับ
ซ้ำนี่ไม่เหงาแล้ว ได้หลายนะนี่
ลาย
เอาครับนี่แค่ครึ่งวันครับผม อันต้น เซียนต้นจะย้ายมาตกไกลๆกันครับผมครับหาหมูหาพวก
มันต้องดูของชั้นอามนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับของ นี่นะ ทุกคน
ปานไก่มาครับ
ปันไก่มาและนี่อาจจะเป็นตัวสุดท้ายของเรานะครับ
นี
มับ
่
นี่
มาตักคนหนึ่ง
โอ้ยได้ย้อนพันไก่เสียบเหยื่อให้ครับ
ตกคนหนึ่ง ตักคนหนึ่งปลดคนหนึ่ง ตกคนหนึ่ง
เอาอีกทีหนึ่งเนาะทางนั้นเอาพั
โอ้ได้เรื่อยๆอยู่ครับ
นไก่เสียบเหยื่อด้วยกัน
ตัวเดียว
สูตรไส้เดือนโคโยตี้ของพันไก่ครับได้ผลจริงทำไงนะพันไก่อธิบายกับท่านผู้ชมครับ
เสียบกลางตัวครับ
เดี๋ยวเรียกคุณอ้ออ้อ
หมุนอ้อ
ขั้นแรกคือเราต้องเลือกไส้เดือน
ขาว
อ้อๆนะครับ
ขาวขาวครับผม
อ้ออ้อ
ก็คือตัวไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากแล้วก็ที่ยังแข็งแรงนะครับ
นี่ครับนี่
เอาขาวๆอวบๆ
ขาวขาวอ้ว
เสียบกลางตัวนะครับให้
มือ เหมือนโคโยตี้ที่พานไก่ชอบอันนี้
เฮ้ยไม่ชอบ
ไส้เดือน
<laughs> ออกตัวทันอีก
เดี๋ยวมาดู <laughs> อะไรกันเนี่ย นี่ครับสูตรไส้เดือนโคโยตี้แป๊บนึงครับ นี่ครับ ก็เสียบกลางตัวกับผม ให้มันดิ้นในทั้งสองทางนะครับ
เองอย่าปล่อยปลดปล่อยมันเป็นอิสระกันแล้ว
แต่นี่ใช้ไส้เดือน2ตัวเลยครับ double โคโยตี้ของเราเอาลงไป เมื่อกี้นี้ได้ผลครับ รอบนี้จะเป็นยังไง บึ๊บ
ใส่โรยตัวด้วยนะ
โนเว
ไปเผาเนาะ
อ๋อดอดแล้วครับดอดแล้วครับดอดแล้วพานแต่มันเอายังเอาเลยพาน
ไปไหน ไปไหนหรอ
หายไปแล้วทุนน่ะ
มันหายไปไหนหรอ
ไม่รู้
ได้เดือนดินไปลงไปแล้วพานลงไปแล้ว
เฮ้ย <laughs> ได้เฉยแต่มันตัวหน่อย
ทำท่านักอย่างคือ
ได้เฉยว่ะ
ได้เฉยนะ เอาไปเป็นลูกเหยื่อ
ปลาพันปลา
โอ้ยลืมครับ
ปลาเน้น ปลาเพียนปลาปล่อย
ลืมตักทีเนี่ยเอาผมเอาตักควายเลย
เอาเดี๋ยวไหม
คอยดู
เอาของตักควายเลยเลยผมอ่ะ
เสียนนี่แอดก็เก็บของรอกับผมกับพันกายกับตกเลนรอ
ปากรอเลยอาบเลย ปากรอเลยอาบ โอ้ยนี่ยังดีเลย
ไม่ใช่เหยื่อมันเลิกเต้นนี่ผ่าน โคโยตี้ของเราเลิกเต้นแล้วอะ
ไม่ สวิงสวิงวะ
นู่นน่ะโอ้จิตา
สวิงสวิง
เอาเต้นโยงโยงแล้วเอาจากในกล้องผมไม่เห็นเลย ยังพันยังเฮ้ยติดจริงด้วยเอ้ยแน่นอนจริงว่ะของเขานี่ของเขาแน่จริง เฮ้ยตัวใหญ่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  เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย ตัวใหญ่เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ ยอะไรเนี่ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ว้า
สวยนะครับโอ้
แน่นอนจริง
ย
โอ้พันไก่ก็แน่นอนจริงเว้ย
รับไปก่อนครับ เดี๋ยวต้นก่อนวะ
เอาอีกไหม เอาอีกไหม ยังมีเวลาอยู่ไหม เอาเหรอเฮ้ยยังเหลือครึ่งชั่วโมงคุณอ่ะ
นั่นดิ
เอานี่มา
พาครับไปสัน
เออ
เออเดี๋ยวจัดให้
ได้อยู่
ได้เฉย
นี่ครับผม
โอ้ได้เฉย
ใส่ได้สวยครับ
โอ้ เรา
นี่นะครับทานไก่มาแล้ว
เจอของจริง คนเขาหากินหมานเด้นี่
ปลาเขาตอนค่ำคนนี้มันเล่าเหลือแต่เบ็ดคันเดียว
มันรวมอยู่นี่ไหม
เอาลุ้นกันต่อกับผมว้าพันไก่ก็หมานแท้ นั่นโดดอีกแกพัน พี่เผื่อเป็นฝูงตัวใหญ่แล้ว
อยู่แล้ว
หลักขึ้นยาแล้ว เอาอยู่อีกแล้วโอ้โหเอาเห็นไหมทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้
เลย
แน่นอนแน่นอน เหยื่อสุดเหยื่อโคโยตี้ครับไส้เดือนโคโยตี้ของพันไก่ครับผมครับ
สิบไม้สิบไม้
พันไก่บอกจะเอา10ไม้ได้ไปแล้ว2แล้วเอา ไม่เปลี่ยนนี่
ยังไงมันตายเปลี่ยนไม่หรอ
เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
<laughs> ลงไปอีกแล้วครับลงใกล้ๆฟังเลยครับนี่ระดับนี้ ลุ้นลุ้นลุ้น อีกสักตัวนะ เชฟ อ้าวมันกินแล้วนะไม่ติดเฉย
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
เป็นเยอะเป็นเยอะ เหยื่อไม่ยั่วใจครับมันต้องไส้เดือนโคโยตี้มันถึงจะยั่วใจ
ผมเป็นเอก
โอ้พอเธอไก่เอ้ยไป
อ่ะ
อีตกซาแล้ว
ทำไมเนี่ย มันซับหือ
ไปพอแล้วทุกคน มาดูปลาด้วยนะเรา พอได้กินอยู่ ถึงจะมามากบ่ไม้แต่มันก็ นั่น บุ้มโอ้ โห
ธรรมดา
บ่ธรรมดาเด้อเนาะผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตว่าได้หลายไหม เอาก็ได้หลายอยู่เด้อเนาะไอ้เนาะ
ครับเหลือหลายอยู่ครับ
เพียงแต่ไซส์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
บอกว่าน้ำกลัวใส่กันเลยยังไง
ครับเนาะ
ครับเขาแข่งกับผมไหมเหรอ
ใครอะใครตั้งน้ำกลัว
โอเคครับนี่ละ วันนี้เราเน้นเอาแต่ปลานิลครับไม่ได้เอาปลาในมันก็เลย
เลยสี
ทิ้ง
กระชังมันค่อยสวยหน่อย
ใช่เพราะว่า
<laughs> ต้องดูของเซียนต้นครับ
เซียนแอดบอกอยู่ว่าไม่อยากได้ปลาในเพราะว่ามัน ไม่ค่อยชอบกินเหมือนกันก็เลยไม่ได้ตกปลาใน อ่ะทุกคนล้างมือเก็บของครับผมนี่ทีมงานเรามาหมดแล้วครับ อาจจะช่วยกันขนของออกไปข้างนอกนะครับ เอาล่ะทุกคนผมก็ขอลาตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับทีมงานเบ็ดของผมนะครับผมมีเซียนแอดเซียนต้นเซียนไก่โอ้ยหนับกับเขาไม่นี่
นับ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 เลย วันหยุดนะครับวันหยุดวันหยุด
กับเซียนอาร์มนะครับผมครับส่วนผมไม่ใช่เซียนครับผมเป็นแค่ตากล้องนะครับสำหรับกรณีตกเบ็ดนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมและทีมงานลาไปก่อนบ๊ายบาย
ปิดที่กันแหละว่าท่านไหนปิดน้ำเช้าอยู่
บายบาย